เป็นไงบ้างความรู้สึกความดีใจกับหนังเรื่องแรกในที่สุดมันก็ออกมาแล้ว
ครับ
ครับ ก็ดีใจมากๆครับ เคยใฝ่ฝันว่าเราจะมีแบบหน้าตัวเองแบบแสดงอยู่ในจอใหญ่ อันนี้ก็แบบจอภาพยนตร์แบบครั้งแรก ก็เป็นภาพยนตร์แบบครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วย ก็รู้สึกดีใจและรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับผม ก่อนหน้านี้ที่จะได้เล่นก็รู้สึกกดดันมากๆ อย่างที่บอกคิวหนึ่งแบบโห ต้องแบบทำการบ้านหนักมาก เพราะว่าภาพยนตร์กับซีรีส์ละครแบบ ใช้ศาสตร์ที่แบบรู้สึกแตกต่างกันมาก มีความ real อย่างที่หนูบอกจริง ๆ ที่แบบ real จริงๆนะครับผม แต่ก็ทำเต็มที่ละ
อืมนุนิวได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยเรา
ใช่ครับ ก็จริง ๆ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สักวันหนึ่งจะได้เล่น เอ่อ หนัง สักวันหนึ่งหน้าตัวเองจะ ไป อยู่ในโรงภาพยนตร์ด้วยครับ
ลงภาพยนตร์
ไม่เคยคิดเลย ซึ่งวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วครับ แล้วก็กำลังจะออนในอีกไม่ กำลังจะออนในอีก หนึ่ง เดือนแล้วด้วยครับ ก็ตอนแรกที่ เห็นบทก็รู้สึกว่า โอ้โฮ มันมีส่วนที่ยาก ยากเหมือนกันครับ แล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลย ซึ่งเป็นแนวโรแมนติก แล้วก็มีสยองขวัญด้วย ซึ่งเป็นแนวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับ และบวกกับการที่เป็นภาพยนตร์ด้วย ซึ่งก็ใช้ศาสตร์การแสดงที่ไม่เหมือนกับการเล่นซีรีส์ด้วยครับ ก็มาทำการบ้านเยอะเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวิร์กช็อป หรือว่าการปรับตัวตั้งแต่แบบในกองคิวแรก ๆ อย่างเงี้ยครับ ก็จะยังไม่ค่อยชินเท่าไร แต่ว่าพอออกไปเรื่อย ๆ สัก ประมาณ เอ่อ สอง สาม สี่ ห้า คิว ก็เริ่มชินขึ้นครับ แล้วก็รู้สึกว่าก็ทำเต็มที่แล้วแหละครับ
ระหว่างถ่ายทำ
เราเป็นคนกลัวเรื่องเราเป็นคนกลัวเรื่องสยองขวัญอยู่แล้วด้วย พอมาเล่นแบบนี้มันยังไงคะ
จริง ๆ ก็ แล้วแต่ <chuckles> แล้วแต่อารมณ์ครับว่าจะกลัว <chuckles> จะกลัวหรือเปล่า แต่จริง ๆ ก็ ก็กลัวเหมือนกัน อย่างเวลาแบบ แอบกลัวผีเหมือนกันครับซึ่ง
กลัวผี
ก็ถือโอกาสขุดความกลัวของตัวเองนั่นแหละครับออกมา ออกมาใช้ด้วยเหมือนกันในการแสดง
แล้วรอดไหม กับความเผชิญหน้ากับความกลัว
ก็
เฮียเฮียเฮียหัวเราะ
ดูเหมือนพี่ซีอยากเล่าพี่ซีเอาน้องเป็นยัง
เฮียหัวเราะเออ
พี่พี่ซีเหมือนมีอะไรจะเล่า
ไงบ้างพอเข้าฉากที่แบบกลางคืนแล้วต้องมีผี
จริงๆน้องไม่ได้กลัวเลยเอาจริงด้วยความรู้สึกตัวเองก็
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้แบบเข้าซีนกับ พี่ทับทิมครับผมแต่แบบว่าดูแบบหลังมอบ้างครับผม
อ๋อ
แต่ด้วยความรู้สึก หนูไม่น่าจะกลัวขนาดนั้นน่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันการการถ่ายทำแต่ถามว่าบรรยากาศโดยรอบก็
แต่จริง ๆ
น่ากลัวอยู่ฮะ
เออ
อืม บรรยากาศน่ากลัวครับ แต่ว่าคนใน
<laughs> บรรยากาศ
ในกองคนเยอะครับ อาจจะไม่ได้กลัวขนาดนั้น
อ๋อ
เพราะว่าหน้าเซตก็มีพี่ ๆ ยืนอยู่กันหลายคนเหมือนกัน
แล้วพอตัด
จริงๆต้องมีแก้เขาเรียกต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมที่แบบเออต้องไหว้ก่อนเล่นหรือว่ายังไงมาสำหรับนิวนิว
อ๋อ มี มีครับ ใช่ อย่างตอน เอ่อ มันจะมี อย่างในตัวอย่างสั้น ๆ จะเห็นว่า สิ เอ่อ มีตกน้ำด้วยซึ่งโลเคชันนั้นก็ถ่ายในป่าครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่ ก็มีการจุด จุดธูปไหว้เหมือนกันครับ ผมก็ไปไหว้เหมือนกัน ขอใช้สถานที่ครับ
อืม
แล้วระหว่างถ่ายทำมันมีปัญหามาทั้งคู่ที่ฉากไหนที่มันยากๆหรือว่ามันต้องทำการบ้านหนัก
อืม
ส่วนใหญ่ ของผมเป็นฉากแบบว่าดำน้ำลงไปครับผมเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเราไม่ได้มีประสบการณ์แบบเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่ได้เก่งครับผมแล้วก็ต้องลืมตาในน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ สนุกดีฮะท้าทายดีได้ทำอะไรใหม่ๆ
แล้วนิวล่ะ
ผมก็จะเป็นซีน เอ่อ ถ้า ส ถ้าเป็นการ อุป ถ้าเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำก็จะ เอ่อ บางคิว อย่างเงี้ยครับ อย่างคิวที่ถ่ายในป่ามีฝนตกด้วย ก็ทำให้ต้องหยุด หยุดการถ่ายทำไปสักพักหนึ่งครับ แล้วถึงจะมาถ่ายต่อ ซึ่งก็แอบเสียเวลาเหมือนกันครับ ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นความยากหรือความท้าทายในการแสดงก็ จริง ๆ ถ้าเป็นซีนในน้ำชอบครับ ชอบเพราะว่า ชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
ชอบเล่นน้ำ
เออ
ทำไมนะ
ชอบเล่นน้ำ เพราะรู้สึกว่า
เออ
พอมี พอเห็นว่ามีซีนในน้ำปุ๊บ อา ดีใจแล้ววันนี้ได้เล่นน้ำสนุกแน่เลย
<laughs>
แต่จริง ๆ มันไม่ง่าย
แต่
มันไม่
เลยครับ
มันเป็นบ่อ
ง่ายเลย
ในน้ำ
จริงๆเลยนะ
มันเป็นบ่อจริงๆใช่ไหม
ใช่ อ ใช่ครับก็
ต้องเหมือนต้องเรียนการหายใจครับผมเวลาน้ำลึกมันต้องแบบมี
เออเออ
อืม
แรงดันหรือว่าการหายใจเข้าออกที่มันมีภาษาของแบบทางการของนักดำน้ำ
ใช่ครับ มีพี่ มีพี่ ๆ มาสอนด้วย แล้วก็แบบ
ก็มี safety ที่ดี
มีครับมี
ใช่ครับแต่พี่ๆเขา เซฟตี อยู่ข้าง ๆ อยู่รอบ ๆ ตลอดเลย ปลอดภัยแน่นอนครับ
เออ
อืมอ่ะอีกหนึ่งฉากของเราที่จะต้องเป็นมีมแน่นอน
เป็นมีมไปแล้วแหละพี่ว่า
ตาเหลือก
เออน่าจะ
ตา
ตาเหลือก
น่าจะเป็นไปแล้วครับ
ตาเหลือก
ตาเหลือก
ตอนนี้
ตาเหลือกไปเลย
<laughs> ตาเหลือกไปแล้วครับ
เออ
ก็ ซีนนั้นเป็น เอ่อ ซีนที่ ตอน ตอนแรกที่เห็นบทก็คิดว่าน่าจะเล่นยากพอสมควร แล้วก็เพราะไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยครับ พอได้เล่นจริงก็ ก็ยากเหมือนกันครับ ใช่ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ทำเต็มที่แล้วครับ ก็จะเห็นว่า เป็นแบบตาเหลือกขึ้นไปโดน เอ่อ โดนผี ส
โดนผีสิง
อืม
พูดได้ไหมนะ พูดได้แหละครับ <chuckles> พูด
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วลูกพูดไปแล้ว
ไปแล้วพูดไปแล้วด้วย <laughs> โดนผีสิง
หนูถ้าไม่โดนผีสิงก็เป็น
เออเป็น
เออไม่ใช่ปกติอยู่แล้ว
มันไม่ปกติ
แต่
ไม่ต้องไม่โดนผีสิง
แต่แต่อันนั้นอะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
นะอ่า
จริง ๆมีมีอะไรที่แบบให้เซอร์ไพรส์ทุกคนอีกเยอะเลยครับ
ต่อในเรื่อง
ซีนนั้นก็เมื่อกี้ ส เฮียก็แซวไปแล้วด้วยว่า หนูต้องเป็น meme แน่ ๆเลย
เด้อ
เออ
จริงๆแอบเห็นมานิดนึงครับผมใช่แอบเห็นมา
เออ
อะไรอย่างฉากเข้าพระเข้านางแบบสไตล์หนังพีเรียดมันจะเป็นแบบไหน
มีพายลงพายเรืออะไร
ด้วยความพีเรียดด้วยความโรแมนติก
เออโรแมนติกยังไง
โอ้ยเรือเรือครั้งแรกที่นั่งน่ากลัวมากครับเพราะว่ามัน แต่มีพี่ๆ safety เพราะว่าเรือมันแบบ
<laughs>
โครงเครง
ของเพลง
โคลงเคลงแล้วมันแบบเรือมันบางแล้วต้องนั่งแบบเกร็ง
เออ เออ
หนูถ้าเราแบบตกไปก็คือแบบเวลาไม่ทันแน่นอนนั่งเกร็งอย่างเงี้ยแล้วก็พายเรือ
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ตก <chuckles> อาจจะกลัว
ไม่ตกครับไม่ตก
ๆ ตกนิดหนึ่งครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้นั่งเรือแบบนั้นด้วย
อืม
ใช่ครับ
มุดมุดมุดความโรแมนติกความแบบความสวยของฉาก love scene love อะไรอย่างเงี้ย จะมีให้เห็นไหม
โอ้ยมีมีให้เห็นทั้งเรื่องเลยครับผมนอกเนื่องจากแบบสถานที่ที่เราถ่ายทำด้วยบึงที่ถ่ายทำด้วยแล้วก็บ้านสิทธิกรกันนะครับแบบสวยมากครับผมแล้วก็ในอารมณ์แบบแสงเทียนด้วยหรือว่าในป่าด้วยครับผม
เออ เออ
จริงๆผมชอบ ซีนดำน้ำมาก
อ๋อ
ใช่สวยมาก
แล้วนิวชอบไหม
ชอบครับ
ชอบอะไรจ๊ะ
เข้าไปสิ
ชอบสิเหรอ
ชอบกิน
ชอบเล่นน้ำครับ
เอาเลยนะ
<laughs> ชอบเล่นน้ำ
อยาก spoil มากแต่
ชอบ
เออ
หนูหนูไม่
เล่นน้ำ
นี่คือ
ทำอะไรเลยอ่ะ
คือกลัวกลัว spoil ใช่ไหม
เดี๋ยวสปอยล์ครับ
เอ อกลัว spoil หลุดเอาบอกแฟนๆหน่อย
เออ แต่ดำน้ำเล่น
ทุกอย่างมันใกล้จะได้ชมกันแล้วอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนาะ
ครับ ก็เดี๋ยวอีก หนึ่ง เดือนก็จะได้ชมภาพยนตร์นี้พร้อมกันแล้วครับ ก็จะมีที่ดูพร้อมกับทุกคนด้วยเป็นจำนวน สาม รอบครับ แล้วก็จะมีวันที่
เออ
ยี่สิบ กรกฎาคมที่ฉายเป็นวันแรกนะครับก็อยากให้ทุกคนมาซื้อ
ค่ะ
Advance Ticket กันเยอะ ๆ นะครับ เพราะว่า เอ่อ อยากจะดูเป็น อยากจะดูพร้อมกับทุกคนเป็นครั้งแรก อย่างเงี้ยครับ จริง ๆ เหมาโรงก็ได้ เพราะว่าเรามีบูทเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้ด้วยครับ มีอะไรให้สะสมด้วย
ใช่มีอะไรสะสมด้วยจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับซี-นุนิวทุกคนมากที่แบบว่ามีสามรอบก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวซี-นุนิวก็จะไปดูทั้งสามรอบเลยครับผมก็รับรองว่าจริงๆอยากจะเห็น react ทุกคนว่าจะเป็นยังไงใช่ก็ฝากด้วยครับผมในวันเราดูพร้อมกันวันที่
สิบห้า
สิบห้า สิบห้าใช่ไหมสิบห้า
ครับ ใช่
ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบห้าแล้วก็เพลง โอ เอส ที เพราะมาก
เออ
ยิ่งฟังยิ่งเพราะ
ขายค่ะขายเลยค่ะ
ค่ะเร็วๆนี้ไหมคะ
ขายเลยค่ะ
ครับ เร็ว ๆ นี้แน่นอนครับ
เร็วๆนี้
เออ
ใช่ อัดเพลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เออ
ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเพลงก็คือฟังกับเฮียครั้งแรกแล้วก็แบบ อุ๊ย ทำไมเพราะจังเลย ทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันครับ เมื่อกี้ก็มีสปอยล์ไปบนเวทีนิดหน่อยแล้วครับ จริง ๆ อยากจะร้องให้ทุกคนฟังทั้งเพลงเลยแต่ว่า
ได้เลยอ่ะ
เออ
มันยังไม่ได้ ครับ
ได้เลย
ยังร้องไม่ได้
ยังร้องไม่ได้ครับ
<laughs> ได้เลย
ลองไม่ได้
เออ
เดี๋ยวจะโดนตี <laughs> ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ปล่อยนะ
ยังสปอยล์ไม่ได้
อ่า
แต่ว่าใกล้แล้วครับ อีก อีกไม่นาน จริง ๆ ไม่นานจริง ๆ ครับ แป๊บเดียวก็ปล่อยแล้วครับ
ก็คือเย็นนี้
เย็นนี้หกโมง
ยังไม่ใช่
ห้าโมง
เย็นนี้
คือคือ teaser ห้าโมงแล้วก็เพลงหก
<laughs> จะเร็วไปหน่อยครับ
ใช
โมงเลย
่
เร็วไปหน่อย ครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็รอเนาะ
ทุกคนต้องรอฟังครับเพลง
ครับผมก็เดี๋ยวห้าโมงเย็นวันนี้นะครับผมก็จะปล่อย trailer ตัวเต็มในทางดูมันดินะครับผมก็ฝากทุกคนดูด้วยนะครับผมเมื่อกี้อาจจะเห็นแบบแสงสีเสียงไม่ชัดนะครับผมก็สามารถมาดูกันอีกรอบนะครับผมแล้วก็มาปั่นเทรนกันได้นะครับ
เออ
ใช่ครับ ถ้า เอ่อ ทะ เมื่อกี้เฮียพูดทางไปหรือยังเนี่ย
ดูมันดิ
ทางยูทูบ Mandee Channel ครับ
เออ
จะเป็นแบบ โฟร์ เค เลย ให้ดูแบบชัด ๆ เลยครับ ไปดูกันอีกรอบหนึ่งได้นะ
ปั่นเนาะปั่นเนาะ
ดูกันหลายๆรอบได้
ใช่
อ่าค่ะ ดี เอ็ม ดี
ทั้ง
ในที่สุด
ใช่
ชอบโลโก้มากครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะในที่สุดเราในบิวเป็นศิลปินแบบ
ใช่
อุ้ย
ของค่าย
ใช้คำ
ก็
พี่ซีด้วยพี่ซีก็เป็นศิลปินเหมือน
ใช้ศิลปินว่าหนูดีกว่า
ทุกคนไง
กัน
สาม คนครับก็เมื่อวานทาง
สามคน
เอ่อ ค่าย ค่ายของพวกเราครับ ดูมันดิ ก็เปิด เป็น
ดี เอ็ม ดี Music
ใช่ครับเปิดเป็นค่ายเพลงเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
เป็น ดี เอ็ม ดี Music เมื่อวานก็เปิดตัวไปทั้งหมด สาม คนครับ ก็มีผม นุนิว แล้วก็มีเฮียครับ ใช่ แล้วก็มีพี่ทอมมี่อีกคนหนึ่งครับ
แล้วทอมมี่
ใช่ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่าเหมือนแบบที่ผ่านมาเพลงของผมทั้งหมดก็ยัง เป็นเพลง โอ เอส ที เป็นประกอบซีรีส์หมดเลยครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็น
ศิลปินเต็มตัว
ศิลปินแล้ว ใช่ครับ ก็อีกไม่นาน อ้อ เดือนหน้าบอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าเดือนหน้าจะปล่อยซิงเกิลแรกครับ จริงๆมันอีกไม่นานเลย อีกแค่ประมาณครึ่งเดือนกว่าๆ
ค่ะ
ก่อนดับแสงหรือเปล่า
พี่ซีล่ะคะเป็นยังไงคะในฐานะศิลปินแล้วเราเป็นศิลปินนะ
ฮะ ยังไม่อยากแบบ เราผมเป็นศิลปินแล้วฮะ
ใช่
ยังยังพี่ยัง
ใช่เราเป็นศิลปินแล้ว
จริงจริงๆก็เป็นศิลปินแบบ ฝึกหัดแล้วกัน
อืม
ฝึกหัดครับผมก็ยังต้องฝึกพัฒนาอีกเยอะแต่ตอนนี้ก็กำลังคุยกับพี่ออฟหรือว่าคุยหาแนวเพลงที่ตัวเองแบบชอบว่าจะออกมาสไตล์ไหนครับผมใช่
จะมีโอกาสได้แบบเห็นร้องคู่กันด้วยไหมคะ
อุ้ย ให้หนูได้ไปเฉิดฉายด้วย
อยู่กับเฮียก็เฉิด
<laughs> นุนิวนุ
เฉิด
เดี๋ยวก็
นิวต้อง
คืออะไร
เชิญเดี๋ยวก็
เฉิด
เฉิดอะไร
เชิญ
ฉายไง
ทุกเชิญถ่ายด้วยกัน
เฉิดฉายก็เฉิดฉายด้วยกันมาตั้งนานเลย
นุนิวต้อง train train เฮียในฐานะรุ่นน้องศิลปินไหมคะ
ไม่รู้จะ train ยังไงครับ
เออ
จริง
จริงๆผมก็ไม่ได้
จริงๆแบบคันปากมากอยากจะ spoil
เออ
อืม
มันมีมันมีอะไรเห
เพลงหนู
เพลงหนูเหรอ
รอซี
plan หนูมากแต่แบบ
อ๋อ
คันปากแทน
ใช่จริงๆหนู plan ไว้ plan จริงๆตอนนี้เริ่ม plan plan ไว้เยอะมากๆเลยครับว่าหลังจากนี้จะมีเอ่อซิงเกิล
เออ
ปล่อยมาช่วงไหนบ้าง แล้วจะมีเป็นแบบแนวไหนใครแต่งอันแบบนี้แบบโอ้ยอยาก
อืม อืม เออ
spoil ครับแต่ว่ายังไม่ได้
ปล่อยเออ
เออ เฮียก็เนี่ยไม่กล้าพูดอะไรก็กลัวหลุดเนี่ย
เออ
แต่เพลงหนูแล้วก็
หึพี่แอมอันนี้อันนี้
อ่า
ไม่
หึ
มีกระซิบกระซาบด้วย
ฮะ อ๋อ
เออ
เอ่อเอ่อ
อ่ะพี่พี่จะพวกพี่
เพลงเพราะมากครับ
ครับ
จะรู้ไหม
พูดได้แหละ เอ็มวี
พูดได้แหละพูดได้แหละ
เอาพูดได้แหละ
พูดได้เหรอ
พูดได้ฮะ
ชัวร์นะ
เออ
เอ็ม วี ถ่ายไปแล้วครับ ถ่ายแล้วใช่แค่นี้เอง
เออ
ไม่แต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนูยังไม่เห็นแต่เนี้ย
แต่หนูหนูยังไม่เห็นหนู
ดูมาเยอะมากรับรองว่าที่สุด
อืม
เห็นแล้วแบบขนลุกมาก
โอ้ยอยากดู
ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือว่าลุคอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ขนลุก
ตื่นเต้น
เออ ขนลุกยิ่งกว่าเจอผีกนิกายครับ
เออ
เอาไม่ใช่
มันดีหรือไม่
อ่ะรอ
เพราะ
ดีครับ
เพราะเพราะมากแล้ว เอ็ม วีดีมาก
รอนะรอนะ
หน้า
รอเลยครับ ต้องรอเลย
โอเค
รอเลยเร็วกว่าที่คนคิดแน่นอน
อ่ะ insert ลูก insert